ทุกวันนี้การท่องเที่ยวได้กลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจทั่วโลก แต่เราเคยตั้งคำถามกันไหมว่าการท่องเที่ยวที่ดีควรเป็นอย่างไร ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างเชื่อมโยงกันสายใยแห่งชีวิต เมื่อส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบย่อมส่งผลต่อส่วนอื่นๆด้วย การท่องเที่ยวที่ขาดการจัดการที่ดีอาจจะสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรง และในที่สุดก็จะย้อนกลับมาทำลายการท่องเที่ยว แต่เราสามารถสร้างสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวและระบบนิเวศได้ผ่านแนวคิด
เที่ยวเนี่ยมันสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เรามีต้นทุนที่สำคัญคือนิเวศ คือทรัพยากรในพื้นที่นะเรามีทรัพยากรมีต้นน้ำมีแม่น้ำมีทะเลอันนี้มันเป็นเดิมๆอยู่แล้วแต่ว่าเราจะนำระบบนิเวศเหล่านี้เนี่ยมาสร้างคุณค่าและมูลค่ายังไงให้เกิดให้คนมาท่องเที่ยวและก็ใช้ในการเสพสุขในเรื่องอย่างนี้ฉะนั้นสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องเข้าใจ แล้วก็อย่างที่สองนำจุดแข็งของนิเวศเรามานำเสนอแล้วก็นำแปลงไปสู่ความสุขที่คนมาเที่ยวอันนี้แน่นอนแหละว่าเราจะทำยังไงการที่เราอยู่แล้วก็มันเราต้องฟื้นฟูยังไงนิเวศที่สมบูรณ์ยังไงแล้วก็ต้องท่องเที่ยวที่ไม่ให้เกิดทำลายล้าง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่หัวใจฉะนั้นเวลาเราทำให้เกิดท่องเที่ยวในชุมชนนั้นเราต้องทำให้นักท่องเที่ยวเองต้องเข้าใจเรื่องนี้ต้องเน้นในการฟื้นฟูที่เกี่ยวข้องกับ นิเวศที่สมบูรณ์นะนิเวศที่เอื้อ กับพื้นที่เราเราไม่ปรุงแต่งอะไรมากเลยแล้วก็เราพยายามใช้ธรรมชาติแล้วก็ไม่ไป รบกวนให้กับนิเวศนั้นเสียหายถ้านโยบายหลักๆต้องสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเองชุมชนเองต้องต้องเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็ให้รัฐบาลเองสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในเชิงลักษณะพื้นที่มากขึ้นเนี่ยเราจะพยายามที่จะต้องให้ให้ชุมชนนั่นแหละมีส่วนร่วมยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทราบว่าทรัพยากรธรรมชาติมันมีสวยสวยงามรังสรรค์อยู่แล้วเราจะไปเที่ยวยังไงแล้วก็จะใช้ไปเสพหาความสุขกับธรรมชาติยังไงนี่สิ่งที่เราต้องคำนึงและก็อยากให้พวกเราช่วยกันรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันให้ดีที่สุด
เราจะเห็นได้ว่าสุขภาวะการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนั้นต้องคำนึงถึงการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ การสร้างจิตสำนึกและความรู้ความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยว การมีส่วนร่วมของชุมชน ให้ชุมชนมีบทบาทในการจัดการการท่องเที่ยว รักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น การท่องเที่ยวที่ใส่ใจในระบบนิเวศ คือการท่องเที่ยวที่สร้างความสุขที่ยั่งยืน ไม่เพียงแค่วันนี้ สำหรับคนรุ่นต่อไปด้วย ยะอาลี เครือข่ายสื่อสุขภาวะเขต สิบสอง รายงาน